อีกเรื่องหนึ่งวันนี้ที่ฮือฮากันนะครับก็คือกรณีของนายพีปรเมศวร์สิงห์โพนะครับดารานักแสดงนะครับซึ่ง ปืนเนี่ยก็ไปยิงคุณนพดลอธิบายเสียชีวิตนะครับเมื่อเช้ามืดวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมา ยิงวันที่ 17 แล้ววันนั้นก็เข้ามอบตัวนะครับแล้วก็บอกว่าปืนลั่น แล้วก็ใช้เงินสด 200,000 บาทประกันตัวไปต่อมาตำรวจนั้นแจ้งข้อหาเพิ่มฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้วก็นัดให้นายปรเมศวร์มารับทราบข้อหาเพิ่มในวันนี้นะครับวันนี้บ่าย 3 โมงนะครับนายปรเมศวร์ก็มาพร้อมกับทนายความมาแล้วก็พูดนิดหน่อยเสร็จแล้วก็ยื่นแถลงการเป็นกระดาษขนาด A4 ให้กับนักข่าวแล้วก็เดินเข้าไปในห้องพนักงานสอบสวนเลยนะครับนี่นะฮะซึ่ง เนื้อหาในเอกสารที่ทนายความของนายปรเมศวร์นำมาให้กับนักข่าวนั้นก็อธิบายคร่าวๆนะครับว่าณวันนี้ผมมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแล้วก็ทราบว่าสื่อมวลชนทั้งหลายต้องมารอทำข่าวที่เกิดขึ้นก็เสียใจอย่างสุดซึ้งก็ขออโหสินะฮะต่อผู้ที่จากไปคือทางด้านของคุณนพดลนะครับก็กรุณาอโหสิกรรมเรื่องที่เกิดขึ้นไม่จองเวรจองกรรมในภพนี้และในชาตินี้และชาติต่อๆไปในส่วนที่ท่านจะต้องละสังขารนั้นไปและในส่วนของข้าพเจ้าก็จะมีทุกข์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันเกี่ยวกับการต้องเผชิญกับการถูกกล่าวหาและแก้ข้อกล่าวหาไปจนถึงที่สุดแห่งกระบวนการยุติธรรมซึ่งณเวลานี้ข้าพเจ้าเป็นจำเลยของสังคมซึ่งถือเป็นความทุกข์ยิ่งกว่าเป็นจำเลยในกระบวนการยุติธรรม แถลงการบอกด้วยนะฮะว่าเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงไม่ขอให้ข่าวด้วยวาจาใดๆต่อนักข่าวด้วยเหตุผลและหลักการตามที่จะแจ้งต่อสื่อมวลชนที่มีความมุ่งหวังดีที่จะให้ข่าวเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคมแต่ข้าพเจ้าก็ยังต้องยอมรับกระบวนการยุติธรรมเป็นประการสำคัญดังนั้นข้าพเจ้า ขอให้เหตุผลต่อสื่อมวลชนนะครับก็คือว่าการจะให้ข่าวใดๆเป็นข้อเท็จจริงทางคดีบุคคลที่ไม่ควรพูดต่อสาธารณชนคือเจ้าพนักงานตำรวจผู้ต้องหาส่วนผู้เสียหายเขาเสียหายคือถึงแก่ความตายเป็นสิทธิที่ญาติหรือสังคมจะมีสิทธิ์ในการพูดให้ข่าวเป็นสิทธิ์ของเขาแต่การวินิจฉัยถูกหรือผิดในคดีว่าจะเป็นพยายามฆ่าคนตายโดยเจตนาประมาทป้องกันตัวไม่เจตนาฆ่าหรือบันดาลโทสะศาลจะเป็นคนวินิจฉัย
ครับ
ไม่ใช่สังคมเป็นผู้วินิจฉัย นะสรุปตรงนี้นะฮะว่าแถลงการนั้นบอกว่าตำรวจแล้วก็ผู้ต้องหาผู้เสียหายเนี่ยนะฮะ ตำรวจเนี่ยไม่ควรพูด
อืม
ผู้เสียหายพูดได้แต่ผู้เสียหายตายไปแล้ว
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดญาติเขาจะพูดก็เป็นสิทธิ์ของเขาส่วนคนอื่นเนี่ยอย่าพูด
อ๋อ
รอจนกว่าศาลจะวินิจฉัย ไม่ใช่ไปพูดกันไปว่าตัวเขาเจตนาฆ่าไม่เจตนาฆ่าฆ่าเพราะบันดาลโทสะอะไรต่างๆนานา
ครับ ครับ
นี่นะฮะแต่ตรงนี้เป็นมูลเหตุสำคัญแต่วันนี้ตำรวจก็ออกมาให้ข่าวกับทางนักข่าวนะครับพันตำรวจเอกชุมพลพุ่มพวงผู้กำกับสน.ทองหล่อนะครับว่านายปรเมศนั้นก็มาให้การภาคเศษนะครับภาคเศษคือรับบางส่วนไม่รับบางส่วน
ครับ
อืม
แล้วก็ให้ทนายความยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสดเพิ่มเติมอีก 500,000 บาทประกันตัวไปตำรวจก็ให้ประกันตัวไปเพราะเขามาตามนัดนะครับเขาไม่ได้หนีนะครับเสร็จแล้วทางผู้กำกับสน.ทองหล่อก็บอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีพยานแวดล้อมที่เห็นเหตุการณ์เป็นจำนวนมากรวมทั้งกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ได้อย่างชัดเจนเชื่อว่ามีพยานหลักฐานแน่นหนาเพียงพอที่จะแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาต่อนายปรเมศได้นะครับมีหลักฐานแน่นหนาเอาผิดได้แน่นอน
ครับ
คดีนี้ตำรวจบอกไม่มีอะไรซับซ้อนเลย
ครับ
อืม
ถ้าจะปฏิเสธก็ไปสู้กันในชั้นศาล
ใช่ครับ
นะฮะ
ก็นัดหมายอีกทีหนึ่งวันที่5 กุมภาพันธ์นะฮะ
ครับ
นัดมารายงานตัวอีกทีหนึ่ง